สวัสดีครับ วันนี้มีของเล่นมาหนึ่งตัว เป็นบ็อกแบตเตอรี่ครับของ OSLIKA นะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัว U นะ L I นะครับ เป็นบ็อกแบตเตอรี่ไร้สายไร้แปรงถ่าน ก็มันบอก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ ผมว่าจริงๆมันไม่น่าถึง อ่ะดูดูดูชื่อดูรุ่นดูอะไร อ่า OSLIKA นะ <coughs> บอกแบบสี่หุนนะครับ ผมบอกแบบได้สองชั่วโมง จริงบอกก็ไม่รู้ แรงบิดมันเขาบอกสามร้อยแปดสิบ <coughs> อ่ะ ได้มาราคา พันเจ็ด นะ แกะกล่องเลยเนี่ย เปิดมาเจอก่อนเลย คู่มือ ไม่อ่าน <laughs> เอาไปอยู่ด้วยกัน ข้างในก็จะมีของที่เขาให้มาด้วยนะ สายสะพายนะครับ มีหัวแปรงสว่าน หัวแปรงไว้จับสว่าน ต้องใส่คู่กันกับไอ้เจ้าตัวนี้ อ่ะ เออพอใส่คู่กันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ มีบล็อกถอดล้อเบอร์ยี่สิบเอ็ด มาให้ด้วย ครับ เป็นบล็อกสับบล็อกลม ถุงถุง จะปิวถุงจะปิว ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จแบตลิเธียม มีแบตสองก้อน แบตสองก้อน มีดอกจำปา นะ นี่มีดอกจำปา แล้วก็พระเอกของเรา คือ เจ้านี่ ตัวบล็อกนะครับ สีเหลืองนะครับตัวไกปืนบัตรหมุนได้ซ้ายขวา เขาบอกเป็น bullet ผมก็พยายามส่องแล้วมันก็ไม่เจอแปลงถ่างจริงๆแหละ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันการทำงานอยู่ข้างล่าง นะ ก็ มีปรับ speed นะครับฝั่งหมุนขวา ส่วนฝั่งถอดก็จะมี โหมดกันน็อตตกก็คือพอมัน คือมันเหมือนประมาณว่ามันฟรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหยุดไม่ทำงาน โอเค นี่คือประกอบเข้าแบตแล้วมันก็จะมีไฟโชว์ขึ้นมา อันนี้ เป็น reverse อยู่ นะครับ สึกตอนถอดจะมีแค่ speed ถอดกับ speed speed เดียวนะแค่เปิดปิดไอ้นี่ ส่วนตอนใส่ แปลว่า เลือกได้ว่าจะเอาเป็น แรงหรือต่ำ อันนี้อันนี้เป็นตัววัดแบต พอถอดปุ๊บมันก็จะมี reverse self stop ก็คือพอเรากดปุ๊บมันก็จะหยุดถ้ามันฟรีแล้วมันก็จะหยุด ถ้าเราปิดแล้วกดปุ๊บมันก็ปิดมันต้องหมุนตลอดโอเค เดี๋ยวขอรื้อนี่ก่อนเดี๋ยวลองดูกันมันยิงได้หรือเปล่า โอเค ข้างหลังเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ ข้างหน้าเป็นเบอร์สิบเก้า ถึงวินาทีแล้วครับที่เราจะต้องมาลุ้นกัน ว่ามันจะออกไหม โอเค ลองดู ออกว่า ตัวหนึ่ง <laughs> ติดติด ต้องต่อ โอเค เดิมทีใช้ไอ้นี่ยิงมา มิว ใช้รุ่นน้องยิงครับรุ่นน้องใช้มิววอกกี้ยิงมา ก็เดี๋ยววันนี้มาสวิตกันครับว่า มัน อาจจะระบีไปเยิ้ม แล้วก็ จะเปลี่ยนเม็ดด้วย ฉากก็เริ่มไปเยอะแล้ว อืม รอดูตอนยิงกันอีกทีแล้วกันนะ ก็ไหนๆก็แกะแล้ว เดี๋ยวผม ให้ดูวิธีการ service ชุดข้างแบบฉบับผมด้วย อาจจะไม่ถูกใจใครนะครับ ก็แล้วแต่เลยแล้วกัน อ่ะ ผมแกะมาเมื่อกี้แค่เช็ดทำความสะอาดไปรอบนึงแล้ว ทีนี้ อันนี้เกิดจากคราวก่อน อาจจะระบีมากไปหน่อย มันเยิ้มออกมานะครับ ก็เลยจะมีอาการออกตัวกระตุกนิดๆ ก็เดี๋ยวเช็ดละความสะอาดออก นะครับ โอ้โห เป็นก้อนเลย แต่จะเช็ดธรรมดาไม่ได้นะ มันต้องลงน้ำมันแล้ว อืม ใส่กิ้งขึ้นมานะครับ มัน มีพวกคราบจาระบีละ อ่ะทีนี้เรามาดูชุด ข้างหลังนี่นะครับ ก็ดูว่าไอ้ข้างในรูเนี่ย มันจะระบีแห้งหรือเปล่าถ้าแห้งก็ต้อง แกะมันออกมานะครับมาล้างทำความสะอาดอะไรนะ อันนี้ มันยังไม่แห้ง แต่ผมก็ต้องมันมีลูกปืนอยู่ตัวนึงข้างใน ต้องเติมจระบีให้มันหน่อย ใช้เจ้านี่ ฉีดเข้าไปข้างใน ถ้าสังเกตนะมันจะมองเห็นมีลูกปืนตลับอยู่ข้างในนะครับฉีดจระบีเข้าไปข้างในนั่นแหละ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเยอะมากเดี๋ยวเยิ้ม อืม มีตรงนี้หน่อยนึง นี้ เป็น แบบผมนะ ไม่ไม่เหมือนของคนอื่นก็ต้องขออภัย อืม โอเค ใส่น็อตล็อกได้เลยครับ แล้วก็ คู่หูคนใหม่ ยิง อยู่ นี้ นี้ชามหน้าผมนะครับใช้ชามอ้นนะ ใช้มาก็เกินสองหมื่นละ ยังไม่ค่อยสึกเท่าไหร่ แต่ผมไปซื้อมาผิด ไปซื้อมือสองมาไปเอาของ ไอ้ NMAX ตัวใหม่มา NMAX สองพันยี่สิบ มาใส่ ก็ก็ใส่กันได้แหละ แต่ความจริงแล้วน่าจะต้องใส่ของมันน่าจะโอเคกว่า ชามอ้นก็จะ ให้ทอร์กดีกว่าชาม เดิม แล้วก็วันนี้ เปลี่ยนเม็ดใหม่ด้วย เม็ดเดิมยังไม่สึกครับแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดพายุสึกครับแป๊บเดียวสึกแล้ว ใช้เม็ดแต่งของอะไรไม่รู้อันนี้เบอร์เก้ายังไม่สึกหรอก แต่เผอิญว่าอีกเม็ดหนึ่งเดิมตอนแรกใส่เป็นเก้าสิบเอ็ดเป็นของเบอร์สิบเอ็ดเป็นของพายุเบอร์เก้าเป็นของยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ละ แล้ว ล่าสุดที่แกะมาคือเม็ดพายุสึก อันนี้ก็เลยสั่งใหม่มาเป็น แอล เอช เค ครับ เก้ากับสิบเอ็ด ให้ดูวิธีเรียง มันจะเป็นอย่างนี้ร่องใส่เม็ด เราก็ต้องดูก่อนว่ามันจะมีจุดที่แบบมันจะเหวี่ยงไปทางนี้ใช่ไหม เม็ดหนักอ่ะมันต้องอยู่ช่องนี้ นี่คือเม็ดสิบเอ็ด เราก็เอาเม็ดเก้าใส่ช่องนี้ เราก็ทำแบบนี้ไปครับทุกช่องเลย นี่สูตรผมนะ เหมือนหรือไม่เหมือนของใครก็ แล้วแต่ เลยละกันครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเก้า สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด มันสูตรการเรียงแล้วแต่คนแล้วแต่ร้านไม่เหมือนกันไม่มีตายตัว แล้วก็ประกบหลังเต่าเข้าไป ซึ่งชามชุดนี้ผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนสายพานครั้งหน้าก็น่าจะต้องเปลี่ยนชามละ เห็นลักษณะแล้วเหมือนว่าสายพานโดนเริ่มโดนกินเข้าไปหน่อย นั่นนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสองหมื่น เสร็จแล้วพอเรา เรียงเม็ดใส่เม็ดอะไรเสร็จแล้วนะครับในชุดชาม ให้เนี่ยประกบหลังเต่าเรียบร้อยใส่แกนเรียบร้อย ก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่ใส่สะพานนะครับเราก็ดู อืมดูลูกศร บีบเล่หลังออก เพื่อให้มันมาคล้องข้างหน้าได้ อืม ก็มาประกบชุดชามหน้า บางร้านก็จะมีสูตรนะเรียงตามข้อเหวี่ยงอะไรเรียงตามจุดทอก ผมไม่ผมก็ใส่ไปเลยอะไม่ค่อยได้สนใจ ใส่แหวนครับใส่น็อต อันนี้ของผมมันเป็นน็อตไอ้นี่แล้ว ใช้เป็น รู้สึกเป็นน็อต ล้อหน้าเวฟแล้ว มันมี ยางกันคลาย ผมรู้สึกว่า NMAX จะชอบยางคาย แล้วเราก็ยิง ดู ใส่สายพานแล้วล็อกแล้วเราก็ต้อง ชาร์จสักหนึ่งที ให้สายพานมันเข้ารูป โอเค แล้วเราก็ดับเครื่องเรียบร้อย อืม <coughs> สายพานเข้าที่แล้ว ก็ยิงไอ้นี่ไปแล้ว ก็ใส่ฝาครอบเลย ส่วนใหญ่ก็ฝาครอบจริงๆต้องเช็คตัวนี้ด้วยนะว่ามันยังโอเคอยู่ป่ะอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไม่นาน โอเคอยู่ ไม่ล้างอะ ไปอย่างนี้เลย หรือบ่อยอยู่แล้ว หลุดแล้ววะ อ่ะปกติเข้าง่ายนี่หว่านี่ติดอะไรวะ โอเค ข้อกลับ ล็อกพวกนี้ไม่ควรใช้บล็อกยิงนะครับ น็อตขาด ใช้แค่แบบเนี้ยตัวทีพอแล้ว อยู่ แต่เดี๋ยวน่าจะพอแล้วสำหรับวันนี้นะครับ พอเปลี่ยนผ้าเบรกนี่น่าจะเห็นกันไปเยอะแล้วมันไม่ได้ยากอะไร ง่ายๆเนาะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า